สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับมะปางวันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่งแกะไป 5 กล่องหรือ 6 กล่องนะ 6 กล่อง เพิ่งแกะไป 6 กล่อง วันนี้มาอีกกล่องนึงแล้ว เดี๋ยววันนี้มะปางจะมาแกะ Season Greeting นะคะ อารมณ์ประมาณเหมือนของขวัญปีใหม่อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง คือกล่องนี้ใหญ่มาก ก็คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ Season Greeting เลยเพราะว่ากะจะเก็บแค่การ์ดอย่างเดียว แล้วก็ไม่คิดว่าไอ้ ID card อะค่ะที่มันแถมมาเนี่ย มันจะหายากแล้วราคาแพงมาก ที่สั่งมาได้เพราะว่า F ไม่ทันแล้วแก้ปัญหาด้วยการสั่งซื้อค่ะ เราสั่งซื้อตอนแรกจะสั่ง pre แต่ว่า 2 เดือนมันรอนานไปสั่งแบบพร้อมส่งเลย สั่งวันอาทิตย์ได้ของวันอังคารนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็มาลุ้นด้วยว่าเราจะได้เช็คหรือเปล่า แต่ก่อนแกะ ทุกครั้งที่ก่อนจะแกะคือเราจะเคาะยันใช่ไหม3 รอบ เคาะที่ไรเจ๊กมาทุกทีเลย แล้ววันนี้ก็ขอให้เจ๊กมา ครั้งที่แล้วเราทำไปใช่ไหมคะ เราทำการ์ดมา ได้ใช้แน่นอน น้องเจ๊กต้องมานะคะ รู้ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า เรามาแกะกันเลยดีกว่า กล่องใหญ่มากเดี๋ยวหา เตอร์ก่อน เพลงนี้เพลงชื่อ โอ้นี่ขายหลายรอบมาก ขายไปหลายรอบไปฟังกันหรือยัง เพลงนี้เป็นเพลงชื่อว่า 10 Months นะคะ อยู่ในอัลบั้ม Day One นี่แหละค่ะ ตื่นเต้นนะ อันนี้คือแบบสั่งไปแบบใจร้อน มาค่ะ อุ๊ย มีของแถมด้วย แม่ค้าน่ารักมากเลย อันนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็น Season Greeting ที่ อุ๊ย อันนี้เป็น Season Greeting นะคะ ที่แม่ค้าส่งมาให้ที่เราสั่งไป หากได้รับสินค้าแล้วรีวิวได้ คือร้านชื่อว่า ต้นน่าจะร้านต้นสนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ อุ๊ย นี่คือของแถม ทุกคนคะ ของแถมน่ารักมาก นี่คือของแถมค่ะ น่ารักมาก มี2ใบ โคตรน่ารักเลยค่ะเนี่ย น่ารัก เดี๋ยวนะ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้เจ๊คค่ะ เจ๊ค <laughs> อันนี้เจ๊ค ตอนนี้จำได้ตอนเล่านิทาน ในรายการไอแลนด์ อย่าลืมไปดูกันนะคะ ตอนเล่านิทานน้องเจ๊กน่ารักมาก อันนี้ อุ้ย อันนี้ใครอะดูไม่ออกเลยอะ <laughs> อ๋อซงฮุน อุ๊ยมาคู่กันแหละ เจ๊กฮุนเขามาคู่กันนะคะเนี่ย น่ารัก เดี๋ยวต้องไปบอกเขาว่าน่ารักมาก แล้วเขายังแถมแมสมาให้ด้วย โห ทันสมัย in trend จริงค่ะ แถมแมสมาให้น่าจะประมาณ น่าจะ5อัน น่ารักมากร้านนี้ ร้านต้นสนนะคะ TONSON ไปดูกันได้ใน Twitter ขายไปให้ด้วย ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แต่อย่างใด เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า เขาห่อมาแน่นหนามากเลยนะคะเนี่ย โอ๊ยตื่นเต้นมาก จะพยายาม ไม่ตื่นเต้นมาก แต่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> เราแกะแบบ ไม่ไหวแล้ว แล้วปกติถ้าเราสั่ง pre ตอนนี้นะคะ เราจะไม่ได้ของแถมของ Weverse ก็คือเป็นกรอบรูปแล้วก็รูปรวมนะคะ เราจะไม่ได้ เพราะว่าเขาแถมให้เฉพาะรอบ pre แล้วทีเนี้ย ไอ้ร้านเนี้ยมันมีของแถมพอดี ดีนะที่แบบไปจับจองมา เพราะว่า ก็คือถ้าเราสั่งเองตอนนี้ก็คือเราไม่ได้ของแถม คือของแถมตัวนี้ นี่ค่ะมันเป็นกรอบรูป น่ารักมาก อันนี้คือจะได้เฉพาะช่วง pre รอบแรกแรกๆเลยนะคะ แต่อันนี้คือพร้อมส่งแล้วแบบ คือราคามันก็จะสูงกว่ารอบ pre นั่นแหละ มันต่างกันประมาณ 200-300 มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่สั่งพร้อมส่งไปเพราะ <laughs> อยากได้ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นหายากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันหมดแล้ว ไม่น่าจะมีอีกแล้ว อันนี้เดี๋ยวแกะเลยเพราะว่าอาจจะเก็บไว้ มันเป็นกรอบรูป มันสามารถตั้งได้เดี๋ยวนะ อันนี้ตอนแรกว่าจะขาย น่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามันหายากขนาดนั้นก็ไม่ขายดีกว่า <laughs> ก็จะเป็นรูปมาให้นะคะ เป็นแบบเหมือนโปสการ์ดอยู่ข้างหลัง โอเค เห็นไหมคะ โอเค แล้วก็จะใส่กรอบรูปนี้มันก็จะมีแบบแกะออกมาได้นะคะ แล้วก็ตั้งได้ โอเคค่ะ อันนี้หมดเป็นหนึ่งอย่างเนาะ ต่อไปนี่ค่ะ อันนี้ซีนมานะคะ ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็น Season Greeting นะคะ ในนี้ก็จะมีหลายอย่างมาก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามีอะไรบ้าง ให้ทุกคนลุ้น แกะ โอ๊ย มือสั่น เพลงโปรดมาแล้วค่ะ Let Me In <laughs> กล่องใหญ่ อุ๊ย เห็นแล้วก็อยากซื้อทั้งกล่อง <laughs> มันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ทุกคน นี่ข้างหลัง คือถ้าเราเปิดออกมานี่เราจะเห็นกับ ID card อะไรหรือเปล่า นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องนะคะ กล่องมันสวยมาก เราเก็บกล่องไว้ดีกว่า <laughs> อุ๊ยมือ อุ้ย จะบอกว่าเราปิดไว้ก่อน คือตอนนี้ ID card อะไม่รู้ว่าใครแต่ว่าปิดไว้ก่อน อันนี้เป็นมินิโปสเตอร์นะคะ เป็นใบเดียวแต่ว่ามี2ด้าน ใช่ไหมนะใช่ ตอนแรกคิดว่ามี2ใบเพราะเห็นเขาเขียนว่า two mini poster อันนี้ค่ะ นี่ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นมินิโปสเตอร์นะคะ ทุกคน เสียงดังอ่ะเจ๊กมาจริงๆด้วยแต่ว่า เราไม่ได้เก็บ standee คือกล่องเนี้ยเราเปิดหานะแต่เราไม่ได้เก็บ standee อะแต่เจ๊กมาหา โอเคโอเค เจ๊กมาหาแล้วอย่างหนึ่ง แล้วอันนี้จะเป็น DVD นะคะ มี DVD เป็น DVD <laughs> ส่วนนี้จะเป็นการ์ดนะคะที่ มันจะมีทั้งหมดครบ7ใบเลย7คนเลย เดี๋ยวคือตอนแรกที่ตั้งใจว่าจะไม่สั่ง Season Greeting เพราะว่าจะได้การ์ดแค่ตัวนี้ใบตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็เลยไป F การ์ดนี้มาแล้ว F แต่การ์ดนะคะแล้วเรา ค่อยมาสั่งซื้อ Season Greeting ที่หลัง เดี๋ยวนะอยากให้ดูทีละคนเลยดีกว่า จองวอนค่ะ อุ้ยต้องระมัดระวัง ฮีซึงค่ะอุ้ยมือสั่นไปหมดแล้วว่ะได้เจ๊ก็ตื่นเต้นอันนี้เจค่ะ <laughs> มือสั่นจริง นี่ค่ะน้องเจค อันนี้ซองฮุนค่ะ ซอนอูค่ะ นิกิค่ะ โอเค ต่อไป นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์จะมีแบบนี้ทั้งครบทั้ง7นี่ค่ะสติกเกอร์ขออนุญาตแกะ คือความจริงกล่องเนี้ยเป็นกล่องที่หารนะเราก็ขออนุญาตแกะให้ทุกคนดูหน่อยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นจองวอนฮีซึงเจแล้วก็เจ๊กนะคะแต่ละแถวก็จะเป็นลายวาดลายเส้นวาดของแต่ละคน อันนี้จะเป็นซองฮุน ซอนอูแล้วก็นิกินะคะ โอเคอุ้ยน่ารักมากเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไป หมดหรือยังนะ หมดแล้ว เหลือ อันนี้เป็นไดอารี่อุ้ย ขอไม่แกะแล้วกันนะคะเพราะว่ามัน ไม่แกะแล้วกัน <laughs> อันนี้เป็นไดอารี่นะคะ ที่เราแกะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของหารของเราแล้วคือซื้ออันเนี้ยมาเพื่อที่จะหารให้ทุกคนเพราะว่าปางเก็บแค่ ID card อย่างเดียวแต่ เจ๊กมาหาทั้งทีอ่ะ โอเคอันนี้เป็นไดอารี่นะคะข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนโน้ตสมุดโน้ต ปฏิทินค่ะ เป็นปฏิทินนะคะปฏิทินตั้งโต๊ะขอไม่แกะแล้วกันนะคะโอเค สรุปคือไม่แกะ เดี๋ยวเรา จะบอกว่า เรามาลุ้นกันนะคะไม่รู้ว่ากลับหัวกลับหางหรือเปล่าตอนนี้ ลุ้นมากเจ๊กเถอะขอร้อง เจ๊กไหม อ้าสองคน เจ๊กไม่มา อยากได้เจ๊กอ่ะ ทำไมเจ๊กมาอย่างเดียวเขามาคู่กันอีกแล้วอ่ะ ร้องไห้ แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวต้องไปหาแลกใครมีเจ๊กเอามาให้แลกหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอจบไป เป็นการแกะกล่องสั้นๆนะคะขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย